สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนพ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วนะจ๊ะถ้าได้แต่งตัวชุด costume ละทางโรงเรียนสั่งมาว่าใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วมันสิพ้นอลิซาไปได้จั่งใดจ้านางถ้าว่าแต่งตัวแล้วนางมักคักพ่อแม่ก็ปวดหัวนะคะสองตายายก็ได้ฟ้าวแล่นไปหาซื้อให้ลูกนางสั่งบอกว่าอยากได้ชุดโปลิซี่ว่าซั่นนางเบิ่งแล้วกะเห็นพี่สาวแต่งไปนางก็อยากแต่งเหมือนเขานะคะคราวนี้แม่กับพ่อก็แล่นวุ่นค่ะนี่สองตายายก็ได้มาวนหาอยู่ชั้นล่างหาบ่เจอค่ะเพื่อนๆนึกว่าสิต้องได้ย้ายร้านก็เลยไปถามพนักงานเขานะคะว่ามันอยู่หม้องใดเพิ่นบอกว่าอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนว่าซั่นใกล้เบิดแล้วพวกเธอฟ้าวไปเอาเด้อว่าซั่นก็ฟ้าวแล่นขึ้นมาก็เหลือบ่หลายคือเขาว่านะคะสองชุดเกือบแม่นบ่มีใส่นางนะคะนี่คุณแม่ก็เลยพาวนๆเบิ่งอ่าการนับเฝ้าชุดแต่งตรงแต่งตัว costume เด็กน้อยหลายหลายน่ะก็เลยบอกว่าคุณพ่อแกะออกมาเบิ่งแล้วลองจั่งใดชุดนี้เราก็เอาอยู่แล้วเอาลองเบิ่งพุ่นนะสองตายายก็พอได้ม่วนค่ะนี่คุณแม่ก็จัดเต็มนิดนึงนะคะหมวกสวยๆนะคะนี่คุณพ่อเปิดตัวนิดนึงแหวะนะเห็นบ่เห็นแฟนแมวแล้วเด้อจ้าเพื่อนๆนี่มื้อนี้ก็ได้ชุดลูกแล้วก็พากันลงมานะคะก็ย่างเลาะๆจักหน่อยนะคะเพื่อฆ่าเวลาไปรับลูกสาวนะจ๊ะลูกสาวผู้ใหญ่นะคะบ่แม่นไปรับอลิซานะคะเพราะว่ามันอยู่ไกลอ่าโรงเรียนลูกผู้ใหญ่พอดีค่ะเวลารอคุณพ่อนะคะคุณพ่อไปเอาซื้อยาหยอดตาร้านหมอนะคะนี่คุณแม่คุณลูกก็เปลี่ยนกันซิมกันกินนะคะมืดจักหน่อยนะคะเพราะว่าถ่ายอยู่ในรถลูกก็บ่จับให้ลูกก็ห่วงกินอยากแย่งของแม่ไปแล้วนึงนะคะนี่ตักเอาตักเอาแซ่บค่ะกำลังหิวพอดีค่ะพี่น้องก็เลยแวะแม็กกินจักหน่อยหลังจากนั้นก็ชมเมืองจักหน่อยเนาะเมืองนี้เป็นแคบแคบค่ะเพื่อนๆอึดอัดมากถ้าขี่รถเข้าเมืองนะคะตอนเช้ามาแมวก็ให้ลูกใส่ชุด costume ที่สิไปโรงเรียนนางก็ตื่นเต้นค่ะตื่นมาแต่เช้าๆปลุกเฮาพร้อมพู้นเด้จ้ามื้อนี้แม่แม่ตื่นได้แล้วมิมีตื่นได้แล้วเพิ่นน่ะเพิ่นว่าอยากใส่ชุดไปโรงเรียนแล้วรอไม่ไหวแล้วว่าซั่นผู้แม่ก็บอกว่าไอ้ยังบ่ทันได้แจ้งลูกรอก่อนจักหน่อยนอนอีกจักหน่อยไม่เอาหนูจะลงไปข้างล่างแล้วว่าซั่นคุณแม่ก็ได้แหกขี้ตาตื่นมาค่ะพี่น้องเอ้ยความตื่นเต้นของนางนี่นางจัดแจงแต่งตัวเองนะคะแมวก็ได้เฮ็ดแต่ผมให้นางซื่อๆนะคะนี่เห็นบ่โอ้ยอยากโชว์แล้วค่ะโอ้ยตื่นเต้นหลายมื้อนี้เป็นมื้อที่เด็กน้อยหลายคนก็แต่งตัวชุด costume นะคะ
อร่อยไหมตำรวจ ทานเยอะๆโอ้ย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 แซ่บดื่มอะไร
ยาคู
โอ้โอเค ขยันนะคะบาลานซ์สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
อืม คุณตำรวจ
แมวก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมเด้อจ้ามื้อนี้ก็ไปส่งอลิซาก่อนเด้อจ้านางตื่นเต้นอยากไปเร็วขึ้นพ้อกันใหม่เด้อจ้าบ๊ายบายจ้า
โอ้ย